ใบงานที่ สาม จะเป็นการรับส่งคลื่นไมโครเวฟเบื้องต้นของสายอากาศท่อนำคลื่นทั้ง สี่ รูปแบบนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เข้าใจหลักการการทำงานของอุปกรณ์ภาคส่งและภาครับของคลื่นไมโครเวฟ สอง สามารถต่ออุปกรณ์ภาคส่งและภาครับคลื่นไมโครเวฟเบื้องต้นได้ครับ โดยเครื่องมือและอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะครับ โดยมีสายอากาศท่อนำคลื่นทั้ง สี่ รูปแบบ เครื่องวิเคราะห์โครงข่าย Analyzer Network สายนำสัญญาณ อาร์ จี สี่หนึ่งหก พร้อมหัว เอส เอ็ม เอ ครับ และโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องสำหรับการทดลองครับ วิธีในการทดลองนะครับ หนึ่ง เราจะทำการปรับระยะห่าง เพื่อหาค่าความแรงของสัญญาณดังรูปครับ สอง ทำการบันทึกผลการวัดค่า power ลงในตาราง โดยจะทำการวัดที่ระยะตั้งแต่ ห้าถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร โดยมีระยะห่างครั้งละ ห้า เซนติเมตร ดังรูปครับ โดยขั้นแรกเราจะทำการ calibrate โปรแกรมก่อนการทดลองทุกครั้งนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนในการ calibrate นะครับ
เราจะทำการเปิดโปรแกรมนะครับ หลังจากเปิดโปรแกรมเสร็จนะครับ เราจะทำการต่ออุปกรณ์นะครับ ไปที่คอมนะครับ แล้วก็ หลังจากเปิดอุปกรณ์เครื่อง Analyzer เสร็จแล้ว เราจะทำการต่ออุปกรณ์นะครับ เข้าไปยังเครื่อง Analyzer นะครับ ไปที่ Input และ Output ครับ นี่จะเป็นอีกด้านของสายนำสัญญาณนะครับ ที่เราจะนำไปทำการ calibrate นะครับ ต่อไปจะเป็นการเซตโปรแกรมนะครับ โดยการเข้าไปที่ device นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเป็น คอม หก หลังจากนั้นก็มาที่ device อีกนะครับ ไปที่ sweep parameter นะครับ แล้วก็ไปที่ start frequency นะครับ ตั้งค่าเป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ stop frequency นะครับ ตั้งค่าเป็น สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ ส่วน frequency point ตั้งเป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ output power ตั้งค่าไว้ที่ ศูนย์ นี่จะเป็นชุดหัว calibrate นะครับ จะมีหัว short open load นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มาที่ calibration type นะครับ ตั้งเป็น T ทับ R หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาทำการ calibrate นะครับ โดย calibrate นะครับ หัวช็อตก่อนนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการต่อเสร็จนะครับ เราก็จะมากดที่ ช็อตนะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จนะครับ กดช็อตเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า calibrate เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นสีฟ้านะครับ ให้เราทำการต่อหัวถัดไปได้เลยครับ หัวต่อไปนะครับ จะเป็นหัว Open นะครับทำการต่อหัว Open นะครับ หลังจากต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็มากดที่ Open นะครับ รอให้คลื่นนิ่งนะครับ และขึ้นสีฟ้านะครับ หลังจากที่ขึ้นสีฟ้าแล้วนะครับ เราจะทำการต่อหัวต่อไปนะครับ เป็นหัวโหลดนะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็มากดที่โหลดนะครับ และรอให้ขึ้นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่หัว calibrate นะครับ ทั้งสามหัวขึ้นสีฟ้าเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ การนำสายสัญญาณทั้งสองสายนะครับ มาต่อเข้าด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราต่อกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด True นะครับ แล้วก็รอให้ขึ้นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราต่อ calibrate ทุกหัวเรียบร้อยนะครับ ก็มากดที่ Apply นะครับ ถ้าเกิดว่าคลื่นเป็นเส้นตรงนะครับ ก็หมายความว่าเรา calibrate เสร็จเรียบร้อยนะครับ และถูกต้องนะครับ
ในการทดลองนะครับ เราจะทำการทดลองขยับภาครับห่างออกไปจากภาคส่ง ห้า เซนนะครับ แล้วดูผลจากกราฟคือค่า เอส หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการปรับระยะห่างเพิ่มขึ้นครั้งละ สิบ เซนติเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อย เซนติเมตร แล้วบันทึกผลเพื่อดูอัตราการลดทอนของสายอากาศนะครับ โดยเราจะทำการทดลองกับสายอากาศทั้งหมด สี่ รูปแบบนะครับ เพื่อดูค่าความแตกต่าง และนี่คือผลการวัดค่า power ที่ระยะห่าง ห้า เซนติเมตร ถึง หนึ่งร้อย เซนติเมตร ของสายอากาศท่อนำคลื่นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ก็จะเป็นค่า power ของสายการ์ดท่อนำคลื่นทรงกระบอกนะครับ ค่า power ของสายการ์ดท่อนำคลื่นทรงปากแตรครับ และค่า power ของสายการ์ดท่อนำคลื่นทรงกรวยครับ